การพัฒนาตัวเองที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เก่งขึ้น แต่มันคือการรู้ว่าควรพัฒนาอะไร และควรหยุดอะไร หลายคนนะครับขยันมาก อ่านเยอะ ฟังเยอะ ทำหลายอย่าง แต่ชีวิตกลับไม่ไปไหนเลย เพราะกำลังพัฒนาตัวเองแบบไม่มีทิศทางครับ ถ้าคุณไม่กำหนดทิศทางให้ชีวิต ชีวิตก็จะถูกกำหนดด้วยสิ่งรอบตัวโดยอัตโนมัติ การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทาง คือการเลือกเดิน ไม่ใช่แค่ขยับตัว สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกิตคนคิดต่าง คำเตือนนะครับ บทความนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะครับ หากใครที่ยังไม่พร้อมสามารถกดข้ามได้เลยครับ ส่วนคนที่พร้อมก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ การพัฒนาตัวเองที่ไม่มีปลายทางนะครับ ก็ไม่ต่างจากการเดินโดยไม่รู้ว่าจะไปไหน ต่อให้คุณเดินทั้งวัน คุณก็ยังอยู่ในจุดเดิม เพียงแค่เหนื่อยมากขึ้น หลายคนนะครับ ขยันมาก อ่านเยอะ ฟังเยอะ ทำหลายอย่าง แต่ชีวิตกลับไม่คืบหน้าซะงั้น เพราะอะไรครับ เพราะพวกเขาไม่ได้ขาดความพยายาม พวกเขาขาดทิศทางต่างหากครับ ถ้าคุณไม่กำหนดปลายทางให้ชีวิต ชีวิตจะถูกกำหนดด้วยสถานการณ์รอบตัว งานที่เข้ามา ความคาดหวังของคนอื่น กระแสสังคม และอารมณ์ในแต่ละวัน คุณจะพัฒนาตัวเองตามสิ่งที่เจอ ไม่ใช่ตามชีวิตที่คุณอยากมีจริง ๆ ปลายทางนะครับไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องชัด การกำหนดปลายทางไม่ได้หมายถึงการทำนายอนาคตทั้งหมด แต่มันคือการเลือกทิศทางคร่าวๆ ว่าคุณต้องการเป็นคนแบบไหน และต้องการใช้ชีวิตอย่างไร อย่าถามแค่ว่าอยากประสบความสำเร็จแบบไหน ให้ถามว่าอยากตื่นมาใช้ชีวิตแบบไหนในทุกๆวัน อยากมีเวลามากขึ้นหรือไม่ อยากมีความเครียดแบบไหนที่ยอมรับได้ อยากทำงานในจังหวะชีวิตแบบใด คำตอบเหล่านี้นะครับสำคัญกว่าตำแหน่ง เงิน หรือชื่อเสียงมาก เพราะมันคือโครงสร้างชีวิตที่คุณต้องอยู่กับมันจริงๆ หลายคนนะครับตั้งเป้าหมายจากภาพลักษณ์ไม่ใช่จากชีวิตจริง เห็นคนอื่นสำเร็จแบบไหนก็อยากได้แบบนั้น แต่ไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าพร้อมจ่ายราคาของชีวิตแบบนั้นหรือไม่ การกำหนดปลายทางที่ดีนะครับ จะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่ใช่ปลายทางที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่เป็นปลายทางที่คุณอยากอยู่จริงในทุกๆวัน เมื่อปลายทางเริ่มชัดนะครับ การพัฒนาตัวเองจะเปลี่ยนทันที จากการเก็บทุกอย่าง กลายเป็นการเลือกอย่างมีสติ คุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรควรเรียน อะไรไม่จำเป็น และอะไรควรหยุด ถ้าปลายทางของคุณคือชีวิตที่มั่นคง วินัย การจัดการเงิน และการใช้เวลาสำคัญกว่าการพัฒนาทักษะหวือหวาที่ไม่ถูกใช้งานจริง ถ้าปลายทางของคุณคืออิสระนะครับ การสร้างระบบชีวิต การสร้างรายได้ที่ไม่แลกเวลาทั้งหมด จะสำคัญกว่าการวิ่งไล่ตำแหน่ง การกำหนดปลายทางนะครับทำให้การพัฒนาตัวเองไม่หลงทาง และไม่เปลืองพลังงานโดยไม่จำเป็น ปลายทางที่ชัดนะครับยังช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ในวันที่มีทางเลือกเข้ามา คุณไม่ต้องลังเลมาก เพราะคุณมีหลักในการเลือก สิ่งไหนพาเข้าใกล้ปลายทาง สิ่งไหนพาออกนอกเส้นทาง เพราะชีวิตจะเริ่มมีทิศทางเมื่อคุณเลิกถามว่า วันนี้ควรทำอะไรดี ให้เปลี่ยนเป็น สิ่งนี้พาฉันไปใกล้ชีวิตที่เลือกไว้หรือไม่ อย่ากลัวว่าการกำหนดปลายทางจะจำกัดตัวเอง มันไม่ได้ปิดโอกาสนะครับ แต่มันกันคุณออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ ปลายทางสามารถปรับได้ แต่การไม่มีปลายทางเลย จะทำให้คุณเสียเวลาไปกับการลองผิดลองถูกอย่างไม่มีวันจบ การพัฒนาตัวเองที่ดีนะครับ ไม่ใช่การพยายามเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่คือการเป็นคนที่เข้าใกล้ชีวิตที่เลือกไว้มากขึ้นทุกวัน เมื่อปลายทางชัด ความสับสนจะลดลง ความฟุ้งซ่านจะน้อยลง และพลังที่คุณใช้จะถูกส่งไปในทิศทางเดียว สุดท้ายนะครับ ชีวิตจะไม่ดีขึ้นเพราะคุณทำมากขึ้น แต่มันจะดีขึ้นเพราะคุณรู้ว่ากำลังทำไปเพื่ออะไรครับ หลังจากที่คุณมีปลายทางชัดเจนแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือการกล้าคัดเลือก เพราะปัญหาของคนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่พัฒนา แต่พัฒนามากเกินไปในสิ่งที่ไม่จำเป็น จนพลังชีวิตกระจายไปหมด และไม่เกิดผลลัพธ์จริง โลกปัจจุบันนะครับเต็มไปด้วยข้อมูล ทักษะ และคำแนะนำทุกอย่างดูสำคัญไปหมด ทุกอย่างดูเหมือนจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้ พี่กิตอยากบอกว่าความจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ดีจะเหมาะกับคุณ และไม่ใช่ทุกทักษะที่มีคุณค่าจะมีคุณค่าในชีวิตคุณ การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทาง จึงไม่ใช่การเพิ่ม แต่คือการตัด คุณจะต้องเริ่มถามตัวเองให้ชัดก่อนว่า สิ่งที่ฉันกำลังเรียนรู้ พฤติกรรมที่ฉันกำลังฝึก นิสัยที่ฉันกำลังสร้าง มันพาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่เลือกไว้จริงหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่นะครับ ต่อให้มันดูดี ต่อให้คนอื่นยกย่อง ต่อให้มันกำลังเป็นกระแส คุณก็ต้องกล้าปล่อยมันไป คนจำนวนมากนะครับ หลงกับการพัฒนาตัวเองแบบสะสม รู้เยอะขึ้น แต่ชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะสิ่งที่รู้ไม่ได้ถูกใช้ในชีวิตจริง การเลือกพัฒนาเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย จะทำให้ทุกความพยายามของคุณมีน้ำหนัก เมื่อคุณเลือกถูก สิ่งที่คุณทำในแต่ละวันจะไม่รู้สึกกระจัดกระจาย คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้น และเริ่มรู้สึกว่าพลังของคุณถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า การเลือกพัฒนานะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณปิดโอกาสตัวเอง แต่มันคือการเคารพเวลาชีวิตของตัวเอง เวลาของคุณมีพลัง ใจของคุณมีพลัง และสมาธิของคุณมีจำกัด ถ้าคุณใช้มันกับทุกอย่าง คุณจะไม่เหลือพอสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง การพัฒนาที่มีทิศทางนะครับ คือการถามเสมอว่า สิ่งนี้จำเป็นในช่วงชีวิตนี้ ไม่ใช่ในชีวิตคนอื่น และไม่ใช่ในอนาคตที่ยังไม่มาถึง บางทักษะเหมาะกับคุณในวันนี้ บางทักษะอาจเหมาะในอีกหลายปีข้างหน้า การรู้จักรอนะครับ คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเองเช่นกัน เมื่อคุณเลือกพัฒนาเฉพาะสิ่งที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมาย คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองไม่เหนื่อยเหมือนเดิม เพราะคุณไม่ต้องแบกทุกอย่างไปพร้อมกัน คุณจะหยุดวิ่งตาม และเริ่มเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ความก้าวหน้าที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำหลายอย่าง แต่มาจากการทำไม่กี่อย่างให้ลึก ให้ต่อเนื่อง และให้ตรงทาง สุดท้ายนะครับ การเลือกพัฒนาเฉพาะสิ่งที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมาย คือการยอมรับความจริงว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกด้านครับ แต่คุณแค่ต้องเก่งในสิ่งที่พาคุณไปถึงชีวิตที่คุณเลือกไว้ เมื่อปลายทางชัด ความสับสนจะลดลง ความฟุ้งซ่านจะน้อยลง และพลังที่คุณใช้จะถูกส่งไปในทิศทางเดียว สุดท้ายนะครับ ชีวิตจะไม่ดีขึ้นเพราะคุณทำมากขึ้น แต่มันจะดีขึ้นเพราะคุณรู้ว่ากำลังทำไปเพื่ออะไรครับ ต่อมานะครับคือการแปลงเป้าหมายให้กลายเป็นพฤติกรรมรายวัน ซึ่งเป้าหมายจำนวนมากล้มเหลวนะครับ ไม่ใช่เพราะมันยากเกินไป แต่เพราะมันไม่เคยถูกเชื่อมกับชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่ครับวางเป้าหมายไว้สูงมาก แต่ปล่อยให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันเดินไปอีกทางหนึ่ง สุดท้ายเป้าหมายก็กลายเป็นแค่ความคิดดีๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ถ้าเป้าหมายไม่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตในแต่ละวัน มันจะไม่มีวันเปลี่ยนชีวิตของคุณ การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทางต้องทำให้เป้าหมายลงมาอยู่ในระดับที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่รู้ว่าอยากได้อะไร แต่ต้องรู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรเพื่อเข้าใกล้มันแม้เพียงเล็กน้อย เป้าหมายเป็นสิ่งไกลตัว พฤติกรรมคือสิ่งที่คุณทำจริง ระหว่างสองอย่างนี้นะครับ ต้องมีสะพาน และสะพานนั้นคือพฤติกรรมรายวัน หลายคนตั้งเป้าหมายจากผลลัพธ์ อย่างเช่นนะครับ อยากมีรายได้เพิ่ม อยากสุขภาพดี อยากมีวินัย แต่ไม่เคยแตกเป้าหมายเหล่านี้ออกมาเป็นการกระทำที่ชัดเจนในชีวิตจริง การแปลงเป้าหมายให้กลายเป็นพฤติกรรมเริ่มจากการถามคำถามที่ตรงไปตรงมาที่สุด ถ้าฉันเป็นคนที่ไปถึงเป้าหมายนี้แล้ว ฉันจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร คนที่การเงินดีใช้เงินแบบไหน ตัดสินใจกับรายจ่ายอย่างไร คนที่สุขภาพดีจัดเวลาในแต่ละวันอย่างไร เลือกอาหารแบบไหน คำตอบเหล่านี้นะครับ คือพฤติกรรมไม่ใช่ความฝัน เมื่อคุณเห็นภาพพฤติกรรมชัดแล้วนะครับ งานต่อไปคือการทำให้มันเล็กพอจนสามารถฝังเข้าไปในชีวิตประจำวันได้จริง ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องครบ แต่ต้องทำได้ทุกวัน การเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เกิดจากวันที่ทำได้เยอะ แต่มาจากวันที่ทำได้น้อย แต่ไม่หยุด พฤติกรรมรายวันที่ดีต้องมีลักษณะชัดเจนครับ รู้ว่าทำเมื่อไหร่ ทำที่ไหน และทำอย่างไร ถ้าพฤติกรรมยังคลุมเครือ อย่างเช่น เดี๋ยวจะพยายาม เดี๋ยวค่อยทำ สมองนะครับจะเลี่ยงทันที เพราะมันไม่รู้ว่าต้องลงมืออย่างไร ความชัดเจนคือหัวใจของการลงมือทำ การพัฒนาตัวเองที่มีทิศทางนะครับ ไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณคิด แต่วัดจากสิ่งที่คุณทำซ้ำๆต่างหาก คุณอาจไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้เป้าหมาย แต่ถ้าพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนนะครับ ทิศทางชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว ในช่วงแรกนะครับ พฤติกรรมใหม่อาจดูเล็กจนคุณรู้สึกว่ามันไม่มีค่า แต่พฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำซ้ำนี่แหละจะค่อยๆ เปลี่ยนตัวตนของคุณ และเมื่อคุณเปลี่ยนตัวตนแล้ว เป้าหมายจะเริ่มเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้น เป้าหมายนะครับไม่ควรถูกใช้เป็นแรงกดดัน แต่มันควรถูกใช้เป็นเข็มทิศ พฤติกรรมรายวันต่างหากครับ คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ วันไหนคุณยังทำพฤติกรรมของคุณได้ วันนั้นคุณยังไม่หลุดจากเส้นทาง แม้ผลลัพธ์จะยังไม่มา การแปลงเป้าหมายให้กลายเป็นพฤติกรรมรายวัน คือการเลิกหวังกับอนาคต แล้วเริ่มรับผิดชอบกับวันนี้ เมื่อวันนี้ถูกจัดการอย่างถูกทิศนะครับ วันพรุ่งนี้จะตามมา และเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึง เป้าหมายจะไม่ใช่เรื่องไกลอีกต่อไปครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แสดงว่าคุณกำลังต้องการพัฒนาตัวเอง พี่กิตแสดงความดีใจกับคุณผู้ฟังที่ฟังมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปเข้าเนื้อหาต่อไปกันเลย หัวข้อต่อมานะครับ คือการพัฒนาตัวเองจากชีวิตจริง ไม่ใช่จากแรงบันดาลใจ หัวข้อนี้สำคัญนะครับ เพราะหลายๆ คนยังเข้าใจผิดกับความคิดแบบนี้อยู่ทำไมพี่กิตถึงพูดแบบนี้ ซึ่งแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ฟังแล้วดี รู้สึกฮึกเหิม และทำให้เราคิดว่าชีวิตต้องเปลี่ยนได้แน่นอน แต่ปัญหานะครับอยู่ที่ว่าแรงบันดาลใจอยู่ได้ไม่นาน มันมาเร็วและหายไปเร็วกว่าที่เราคิด และเมื่อมันหายไป คนส่วนใหญ่ก็หยุดพัฒนาตัวเองไปพร้อมกัน นี่แหละคืออุปสรรคที่หลายคนต้องเจอแน่นอน ส่วนการพัฒนาตัวเองที่ยืนระยะได้ไม่ควรผูกชีวิตไว้กับอารมณ์ ชีวิตจริงนะครับไม่ได้เดินด้วยความรู้สึกดีตลอดเวลา มันเต็มไปด้วยความเหนื่อย ความเบื่อ ความซ้ำ และความไม่อยากทำ ถ้าการพัฒนาตัวเองต้องรอวันที่รู้สึกพร้อม วันนั้นจะมาไม่บ่อย หลายคนติดกับดักของคอนเทนต์เนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจ เหมือนกับช่องพี่กิตนี่แหละ ดูแล้วรู้สึกว่าเข้าใจชีวิต รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น แต่ความจริงนะครับ เมื่อคุณปิดคลิป ชีวิตจริงไม่เปลี่ยน เพราะไม่มีอะไรในชีวิตจริงที่ถูกปรับตามสิ่งที่ฟัง แรงบันดาลใจให้ความรู้สึก แต่ชีวิตจริงต้องการการจัดการ ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นหากเราฟังอย่างเดียวโดยไม่ปฏิบัติตาม การพัฒนาตัวเองจากชีวิตจริง เริ่มจากการมองปัญหาตรงหน้า ไม่ใช่มองภาพฝันไกลตัว ดูว่าวันนี้คุณติดขัดตรงไหน ใช้ชีวิตพลาดซ้ำๆเรื่องอะไร และสิ่งใดที่ทำให้คุณถอยหลังอยู่เรื่อยๆ ปัญหาเหล่านี้นะครับ คือหลักสูตรพัฒนาตัวเองที่เหมาะกับคุณที่สุด คนที่พัฒนาจากชีวิตจริงจะไม่ถามว่าควรพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรดี แต่จะถามว่าตอนนี้ชีวิตฉันติดตรงไหน และต้องแก้ตรงนี้อย่างไร เมื่อคุณแก้ปัญหาจริง ชีวิตก็จะขยับจริง การพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยงาม ไม่ต้องรู้สึกดีทุกครั้ง แต่มันต้องใช้งานได้จริง คุณไม่ต้องตื่นเต้น แต่ต้องคืบหน้า แทนที่จะหาสิ่งใหม่ๆ มาเติม ให้ลองตัดสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตออกก่อน อย่างเช่นนะครับ พฤติกรรมที่เสียเวลา การตัดสินใจที่พาคุณวนลูป หรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณถอย การเลิกบางอย่างอาจพัฒนาชีวิตได้มากกว่าการเริ่ม ชีวิตจริงยังสอนบทเรียนที่แรงบันดาลใจไม่เคยพูดเช่น การทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยไม่เห็นผลลัพธ์ทันที การอดทนกับความธรรมดา และการยอมรับว่าความก้าวหน้าไม่ได้มาแบบเร้าใจ คนที่พัฒนาตัวเองจากชีวิตจริงนะครับ จะไม่รอให้รู้สึกอยากทำ แต่จะจัดระบบให้ทำได้แม้จะไม่อยากทำ เขาไม่ได้ถามว่าวันนี้รู้สึกอย่างไร แต่ถามว่าวันนี้ควรจัดการอะไรต่างหาก เมื่อคุณเลิกพึ่งแรงบันดาลใจ คุณจะเริ่มพึ่งโครงสร้างชีวิต พึ่งระบบ พึ่งนิสัย และสิ่งเหล่านี้แหละครับ ไม่หายไปตามอารมณ์ สุดท้ายนะครับ การพัฒนาตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่การรู้สึกว่าตัวเองกำลังเปลี่ยน แต่คือการใช้ชีวิตที่ต่างจากเดิม แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครชื่นชม ถ้าคุณอยากพัฒนาให้ไปไกลนะครับ อย่าถามว่าอะไรทำให้รู้สึกดี แต่ให้ถามว่าอะไรทำให้ชีวิตดีขึ้นจริง เมื่อคุณยึดชีวิตจริงเป็นฐานนะครับ การพัฒนาตัวเองจะไม่หลุดลอย และจะอยู่กับคุณได้นานพอจนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
หัวข้อต่อมานะครับคือวัดผลจากความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ความรู้ที่เพิ่มขึ้น หัวข้อนี้นะครับพี่กิตยกให้เป็นหนึ่งในกับดักที่อันตรายที่สุดของการพัฒนาตัวเอง คือการเข้าใจผิดว่าการรู้มากขึ้นเท่ากับการดีขึ้น หลายคนอ่านหนังสือมากขึ้น ดูคลิปมากขึ้น ฟังพอดแคสต์มากขึ้น แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังเติบโต แต่เมื่อมองชีวิตจริงกลับพบว่ารูปแบบการใช้ชีวิตยังเหมือนเดิม ปัญหาเดิมยังเกิดซ้ำ และผลลัพธ์ก็ไม่ต่างจากเดิม ความรู้ที่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่ใช่การพัฒนา เพราะมันเป็นแค่ข้อมูลที่สะสมไว้ในหัว การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทางนะครับ ต้องเปลี่ยนวิธีวัดผลจากจำนวนสิ่งที่รู้ไปเป็นสิ่งที่เปลี่ยนจริงในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องถามว่าวันนี้เรียนรู้อะไรเพิ่ม แต่ควรถามว่าวันนี้ชีวิตต่างจากเดิมตรงไหน ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับไม่ได้เกิดในเรื่องใหญ่ก่อน แต่มักเริ่มจากเรื่องเล็ก อย่างเช่น วิธีตัดสินใจ วิธีใช้เวลา วิธีตอบสนองต่อปัญหา หรือวิธีจัดการอารมณ์ ถ้าสิ่งเหล่านี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้คุณรู้มากแค่ไหน ชีวิตก็จะไม่ขยับ คนจำนวนมากนะครับ ติดอยู่ในภาวะรู้แต่ไม่เปลี่ยน เพราะการเรียนรู้ให้ความรู้สึกปลอดภัย มันไม่เสี่ยง ไม่ต้องลงมือ และไม่ต้องเผชิญความล้มเหลว แต่การเปลี่ยนแปลงต้องกล้าทดลอง ต้องยอมพลาด และต้องรับผิดชอบผลลัพธ์จริง การวัดผลจากความเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่สามารถหลอกตัวเองได้ด้วยคำว่ากำลังพัฒนาอยู่ ถ้าชีวิตยังเดินวนอยู่ที่เดิม นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มีคุณค่าต้องสังเกตได้ และสัมผัสได้ในชีวิตจริง อย่างเช่น คุณใช้เวลาน้อยลงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ตัดสินใจเร็วขึ้น หลุดจากพฤติกรรมเดิมได้ง่ายขึ้น หรือคุณกลับมาบนเส้นทางได้เร็วขึ้นหลังจากพลาด สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ดูยิ่งใหญ่ แต่เป็นสัญญาณของการพัฒนาอย่างแท้จริง เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีวัดผล คุณจะเริ่มเรียนรู้ต่างไปจากเดิม คุณจะไม่สนใจความรู้ที่สวยงาม แต่จะมองหาความรู้ที่ใช้งานได้ และพร้อมนำไปทดสอบกับชีวิตจริงทันที ความรู้ที่ดีนะครับไม่ควรทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้นอย่างเดียว แต่มันควรทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ถ้าความรู้หนึ่งอย่างไม่ทำให้คุณเปลี่ยนวิธีคิด ไม่เปลี่ยนวิธีทำและไม่เปลี่ยนผลลัพธ์นะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้ การวัดผลจากความเปลี่ยนแปลงยังช่วยให้คุณไม่หลงกับความเร็วของคนอื่น คุณจะไม่เปรียบเทียบว่าใครอ่านได้กี่เล่ม หรือเรียนได้กี่คอร์ส แต่จะมองว่าคุณเปลี่ยนได้แค่ไหนจากจุดที่คุณเคยเป็น สุดท้ายแล้วนะครับ การพัฒนาตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่การสะสมความรู้ให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่คือการใช้ชีวิตที่ต่างออกไปจากเดิม เมื่อคุณมองความเปลี่ยนแปลงเป็นตัวชี้วัด การพัฒนาตัวเองก็จะไม่หลอกคุณ และคุณจะรู้ชัดว่าสิ่งที่ทำอยู่กำลังพาคุณไปข้างหน้า หรือแค่ทำให้คุณรู้สึกดีชั่วคราว ต่อมานะครับคือการเลิกเปรียบเทียบแล้วโฟกัสกับเส้นทางของตัวเอง การเปรียบเทียบนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในโลกที่เรามองเห็นความสำเร็จของคนอื่นตลอดเวลา แต่ปัญหาไม่ใช่การเห็นคนอื่นไปไกลกว่า ปัญหาคือการเอาเส้นทางของคนอื่น มาใช้ตัดสินคุณค่าของชีวิตตัวเอง การพัฒนาตัวเองนะครับจะเริ่มหลงทางทันที เมื่อคุณใช้ชีวิตตามมาตรวัดของคนอื่น แต่ละคนเริ่มต้นไม่เท่ากัน มีทรัพยากรไม่เท่ากัน มีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน ถ้าคุณเอาผลลัพธ์ของเขามาเปรียบกับจุดเริ่มต้นของคุณนะครับ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองช้า ทั้งที่จริงแล้วคุณอาจกำลังก้าวหน้าอยู่ในจังหวะที่เหมาะกับชีวิตของคุณเอง การเปรียบเทียบทำให้คุณเสียพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และทำให้คุณมองไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงก็ตาม
เมื่อคุณเลิกเปรียบเทียบนะครับ คุณจะเริ่มสังเกตชีวิตตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้ว่าวันนี้ฉันดีขึ้นกว่าวันก่อนหรือไม่ ฉันตัดสินใจต่างจากเดิมตรงไหน และฉันกลับมาโฟกัสได้เร็วขึ้นแค่ไหน เมื่อหลุดจากเส้นทาง การโฟกัสเส้นทางของตัวเองนะครับ ไม่ได้หมายถึงการปิดหูปิดตา แต่หมายถึงการใช้คนอื่นเป็นข้อมูล ไม่ใช่เป็นมาตรวัด คุณสามารถเรียนรู้จากใครก็ได้ แต่ไม่ต้องเอาชีวิตเขามาตัดสินคุณค่าในชีวิตคุณ เมื่อคุณหยุดแข่งกับคนอื่น คุณจะเริ่มทำงานกับตัวเองจริง ๆ การพัฒนาที่แท้จริงนะครับ คือการแข่งกับตัวเองในเวอร์ชันเมื่อวาน ไม่ใช่กับใครที่คุณไม่รู้เบื้องหลังชีวิตเขาเลย เมื่อคุณเดินในเส้นทางของตัวเอง ความมั่นคงจะค่อยๆเกิดขึ้น เพราะคุณไม่ต้องวิ่งไล่ภาพสำเร็จของคนอื่นอีกต่อไปครับ ต่อมานะครับ คือการทบทวนทิศทางอย่างสม่ำเสมอ การมีทิศทางนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเดินถูกตลอดเวลา ชีวิตเปลี่ยน คุณเปลี่ยน และสถานการณ์ก็เปลี่ยน ถ้าคุณไม่หยุดทบทวนนะครับ เส้นทางที่เคยใช่ อาจค่อยๆ พาคุณออกนอกเป้าหมายโดยไม่รู้ตัว บางครั้งอาจจะหลุดโลกไปเลยก็ได้ การพัฒนาตัวเองที่ดีต้องมีช่วงเวลาหยุดมองภาพรวม การทบทวนทิศทางนะครับ ไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่เป็นการเช็คว่าสิ่งที่ทำอยู่ยังสอดคล้องกับชีวิตที่คุณเลือกไว้หรือไม่ คุณไม่จำเป็นต้องทบทวนทุกวันหรอกครับ แต่ควรมีช่วงเวลาที่แน่นอน อย่างเช่น รายสัปดาห์หรือรายเดือน เพื่อถามคำถามที่สำคัญกับตัวเอง ตอนนี้ฉันกำลังเดินไปทางไหน สิ่งที่ฉันทำอยู่ยังพาฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือไม่ มีอะไรที่ควรปรับ ลด หรือเลิกทำหรือเปล่า การทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ช่วยให้คุณแก้ทิศทางได้เร็ว ก่อนที่เวลาจะผ่านไปนานเกินไป มันดีกว่าการเดินผิดทางไกล แล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่ การปรับทิศนะครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณของการตื่นรู้ คนที่ไม่ทบทวนมักจะติดอยู่กับสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ แม้จะไม่เหมาะกับชีวิตปัจจุบันแล้วก็ตาม เพราะกลัวว่าการเปลี่ยนแปลงจะหมายถึงการยอมแพ้ แต่ความจริงนะครับ คือการกล้าปรับทิศ การรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง เมื่อคุณทบทวนทิศทางเป็นนิสัยแล้วนะครับ การพัฒนาตัวเองจะไม่หลุดจากความจริง และจะเติบโตไปพร้อมกับชีวิตที่คุณกำลังใช้ ในท้ายที่สุด การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทาง ไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากการไม่หลงทาง และคนที่ไปถึงไกล ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเปลี่ยนแผน แต่คือคนที่รู้ว่าควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ และเปลี่ยนอย่างมีสติ สรุปนะครับ การพัฒนาตัวเองอย่างมีทิศทาง ไม่ใช่การเร่งให้ชีวิตเปลี่ยนเร็วขึ้น แต่คือการทำให้ทุกวันที่ผ่านไปไม่หลงทาง ทั้งหมดที่คุณผู้ฟังฟังมา ไม่มีข้อไหนพูดถึงความเก่งเป็นพิเศษ ไม่มีสูตรลัด และไม่มีคำสัญญาว่าชีวิตจะเปลี่ยนทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะความจริงคือชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้ถูกสร้างจากช่วงเวลาที่เราฮึกเหิม แต่ถูกสร้างจากการตัดสินใจเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอ และสอดคล้องกับชีวิตจริง เมื่อเรากำหนดปลายทางให้ชัด เราก็จะเลิกเดินตามความคาดหวังของคนอื่น เมื่อเราเลือกพัฒนาเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เราจะเลิกกระจายพลังไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ เมื่อเราแปลงเป้าหมายให้เป็นพฤติกรรมรายวัน ชีวิตจะเริ่มขยับ แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันที เมื่อเราพัฒนาจากชีวิตจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจ เราก็จะไม่หลุดเพราะอารมณ์ เมื่อเราวัดผลจากการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ความรู้ เราจะรู้ว่าอะไรที่ใช่และอะไรที่ควรหยุด และเมื่อเราทบทวนทิศทางอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาชีวิตไปกับเส้นทางที่ไม่ใช่อีกต่อไปครับ การพัฒนาตัวเองที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่การเป็นคนใหม่ในชั่วข้ามคืน แต่คือการเป็นคนที่ไม่ทอดทิ้งชีวิตของตัวเองในทุกๆวันธรรมดา เราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อในวันนี้ แค่เลือกหนึ่งข้อ แล้วทำมันให้สอดคล้องกับชีวิตจริงของเรา ถ้าทิศทางถูกความเร็วก็จะไม่สำคัญ เพราะต่อให้เราเดินช้า แต่ถ้าเราเดินถูกทาง เราจะไปถึงจุดที่ชีวิตควรไปได้ในที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับบทความเนื้อหาดีๆแบบนี้ พี่กิตดีใจมากๆครับกับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณต้องการพัฒนาตัวเองจริง ๆ และถ้าใครชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับ และไม่อยากพลาดบทความดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงให้ฟังในทุกๆวัน